แผนร้ายของอนุทิน ชลนพัฒน์เสี่ยงถูกไล่ออก การเมืองไทยสั่นคลอนอีกครั้ง พายุที่ชื่อชลนพัฒน์นักเสือสสพันคกลาธรรมกำลังกวาดล้างทุกสิ่งอย่าง หลังถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับเครือข่ายการพนันใต้ดิน มูลค่าหลายสิบล้านบาท แต่เบื้องหลังนักวิเคราะห์เชื่อว่านี่เป็นเพียงแผนร้ายของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ที่ต้องการกำจัดบุคคลที่ไม่อยู่ในอำนาจอีกต่อไป อัจฉริยา เรืองรัตนพงศ์นักเคลื่อนไหว กล่าวหานักการเมืองที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษร ชื่อต่อสาธารณะว่าพัวพันกับเว็บไซต์พนันรายใหญ่ และชลนพัฒน์นาคเสือ กลายเป็นเป้าความสงสัย เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ชลนพัฒน์จึงพูดอย่างใจเย็นว่า ทั้งหมดเป็นแค่คดีเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมใดๆ แต่สิ่งที่ทำให้สาธารณชนตกใจยิ่งกว่าคือ ร้อยเอกธรรมนัส พาลหมเผ่า ที่ปรึกษาหลักของพาลคกลาธรรม ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันเพื่อปกป้องชลนพัฒน์ซึ่งถือเป็นการท้าทายอำนาจของอนุทินโดยปริยาย นักการเมืองหลายคนมีอดีต แต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาจะได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมหรือไม่ อย่าเอาอดีตมาเป็นอาวุธทางการเมือง ถ้อยแถลงนี้เปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟเข้าไปในกองไฟ เผยให้เห็นความแตกแยกอย่างเงียบๆภายในรัฐบาลผสม แหล่งข่าวหลายคนในรัฐสภาระบุว่า ฝ่ายของอนุทินกำลังพยายามแยกชนนพัทราออกจากพลคกลธรรมอย่างลับๆ ถึงขั้นเสนอให้ขับไล่เขาออกจากพลคกลธรรม ซึ่งเชื่อว่าเป็นการกระทำที่ปูทางไปสู่แผนการของนายกรัฐมนตรีที่จะรวมอำนาจเบ็ดเสร็จ นี่คือการกวาดล้างทางการเมืองที่ซับซ้อนที่อนุทินวางแผนไว้เพื่อกำจัดผู้ที่ขัดขวางเขาหรือไม่